สวัสดีค่ะ จุดเตาเข้าครัวมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาชวนทำวิธีการเจียวหอมแดง ให้เหลืองสวยน่ารับประทานค่ะ โดยไม่ต้องใช้แป้ง มีกลิ่นหอม และหอมแดงยังอุดมไปด้วยประโยชน์มากมาย ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ มาดูส่วนผสมในการทำหอมเจียวกันเลยค่ะ ก็จะมีหอมแดงแล้วก็เกลือนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะนำหอมแดงมาซอยกันก่อนค่ะ นำหอมแดงมาซอยเป็นชิ้นบางๆนะคะ โดยเทคนิคของการเจียวหอมแดงอันดับแรกเราจะต้องหั่นหอมแดงให้มีขนาดพอๆกันก่อนค่ะ ไม่ต้องซอยเป็นชิ้นหนามากนะคะ ให้ซอยเป็นชิ้นบางๆพอๆกันค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้หอมแดงที่ซอยออกมาตามขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำหอมแดงไปใส่กระทะเลยค่ะ นำหอมแดงที่เราซอยไว้นะคะ เทใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ โดยยังไม่ต้องเปิดเตานะคะ ตามด้วยน้ำมันค่ะ ให้ใส่น้ำมันให้ท่วมตัวหอมแดงเลยค่ะ พอเราใส่น้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เปิดเตาได้เลยค่ะ วิธีการนี้ที่เราใส่หอมแดงแล้วก็น้ำมันลงไปก่อน เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับทำให้หอมแดงที่เจียวออกมาแล้วมีความเหลืองกรอบนานค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ โรยเกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อช่วยให้หอมเจียวมีรสชาติที่อร่อยขึ้นนะคะ แล้วเกลือยังช่วยให้หอมเจียวมีความกรอบนานยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ช่วงแรกๆในการเจียวหอมแดง ให้เปิดไฟโดยใช้ไฟแรงก่อนนะคะ แล้วหมั่นคนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้หอมแดงโดนความร้อนได้ทั่วถึงกันนะคะ สังเกตค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะลดไฟลงค่ะ เป็นไฟกลางนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ หอมแดงจะได้โดนความร้อนทั่วถึงกันค่ะ เวลาเจียวออกมาแล้วสีจะได้เหลืองสวยนะคะ ในการเจียวหอมแดงเราต้องใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆนะคะ ให้หอมแดงเขาคายความชื้นออกมาให้หมดค่ะ พอเจียวหอมแดงมาได้สักพัก สังเกตค่ะว่าเขาจะมีฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะ สามารถหยุดคนได้ค่ะ ค่อยหมั่นคนเป็นระยะก็พอค่ะ แต่ต้องคอยดูนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวขอบกระทะ ตัวหอมเจียวเขาจะมีความเหลืองไหม้เกินไปค่ะ พอเราเจียวหอมแดงมาได้สักพักประมาณ 20 นาทีนะคะ ให้สังเกตว่าจะไม่ค่อยมีไอน้ำออกมาแล้ว ช่วงนี้ก็ให้คนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็คอยสังเกตสีนะคะ ว่าตัวหอมแดงสีเขาจะเริ่มเปลี่ยนค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ ก็ให้คนไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ได้แล้วนะคะ ให้ปิดเตาได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตักหอมเจียวขึ้นมาพักไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักนะคะ ความร้อนจะทำให้หอมเจียวเหลืองขึ้นมาอีกค่ะ ให้รีบตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าหอมเจียวของเราในวันนี้ก็เหลืองน่ารับประทานสีเข้มขึ้นอีกใช่ไหมคะ นี่ค่ะ กรอบสีเหลืองน่ารับประทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูค่ะ ตักชิมดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าสีเขาสวยเลยนะคะ เห็นไหมคะ กรอบเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ มีความกรอบมากเลยค่ะ แล้วก็มีความหวานของตัวหอมแดงนะคะ ตัวหอมเจียวพอเย็นตัวลงแล้วเราก็สามารถเก็บใส่ภาชนะใส่โหลเก็บไว้ได้ค่ะ แล้วก็สามารถนำออกมาทานคู่กับไก่ทอดหรือว่าทำขนมหวานเป็นพวกหม้อแกงก็ได้นะคะ ใครมีโอกาสก็ลองไปทำทานกันดูค่ะ เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะสำหรับการเจียวหอมแดงให้อร่อย มีความกรอบนานเก็บไว้ได้นานค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ สำหรับวันนี้จุดเตาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ